ใหม่ดาวิกาอวดคฤหาสน์หรู ใหม่ดาวิกาอวดบ้าน สองร้อย ล้าน ยอมใจเศรษฐีนีคนล่าสุด เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ก่อนหน้านี้ซุ่มปลูกบ้านหลังโตเป็นของขวัญให้กับตนเองสำหรับใหม่ดาวิกา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเองสวมชุดทูพีสีดำโชว์ความเซ็กซี่เบาๆ พร้อมทั้งอวดบ้านหลังใหม่ทั้งสระว่ายน้ำ ห้องทานอาหาร และห้องรับแขกบอกเลยว่าอลังการสุดๆ โดยโพสต์นี้ใหม่ได้เขียนข้อความว่า Home Sweet Home ใกล้ย้ายบ้านแล้วค่ะ หลังจากนั้นต่างมีเพื่อนพี่น้องร่วมวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่มากมาย ทั้งศรีริต้า มิ้นท์ ชลิตา และแคท ซอนย่า และคนอื่นๆ ซึ่งบ้านหลังนี้ทุ่มเงินกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ